มีพนักงานด่าลูกค้าบ้างไหมพี่
มีแต่ร้องไห้รับโทรศัพท์แล้วก็ร้องไห้ แถมเรื่องมุมมองเรื่องการขายสังหาปังหน่อยในมุมพี่กูจะไปรู้ได้ยังไงเฮียกูขายหวย
พี่น็อตมีอะไรแนะนำ
จงขายถุงยางให้คนเงี่ยน
ครับ
ขายข้องใจโทรมา
เห็นเขาบอกพี่น็อตหล่อเกินตอนด่าพี่ลองมานั่งแล้วโดนด่าดูมั้งครับ
เออทำไมมีคนชอบพี่ตอนด่าวะไออีคอมชนลุงชัย
อ๋อ
ตอนแรกก็ผมเห็นพี่น็อตผมไม่รู้ว่าเขาจะมาทำไมเขาจะมาเอาประโยชน์จากพวกเราตั้งกำแพงใส่กูสูงขนาดนี้เมาเหล้าโดนด่าไปทีรักเลย
คนเราเติบโตจากคำด่าครับ
จริงๆนะเอาคนที่มานั่งตรงนี้ต้องเป็นคนที่เหมาะสมนะต้องเป็นคนที่รู้จักถาม
ผมถามฉลาดใช่ไหมพี่
เออกูสอนไม่เก่ง
เออ โอเคต้องขอบคุณวาย
เนี่ยไวน์ขวดนี้สามพันแปดมึงต้องกินให้หมดแล้วคำถามมันต้องดีด้วย
อย่างของพี่เนี่ยนอกจากเรื่องราคาโอเคราคาพี่ก็ไม่ได้ถูกสุดอยู่แล้วเนาะของพี่นี่เด่นเรื่องอะไรเป็นหลักที่ถ้าไม่ใช่ราคา
การบริการครับนั่นคือสิ่งที่มึงไม่เคยมองเห็นแต่ลูกค้าสัมผัสรับรู้รู้สึกกองสลากพลัสไม่เคยพูดว่าเราบริการชั้นหนึ่งแต่มันแฝงอยู่แล้วโอนไวจ่ายเต็มเอาเงินไปให้ที่บ้านนั่นคือ value ที่ยัดเข้าไปโดยไม่ต้องพร่ำบอก
ธุรกิจพี่มันเรียกสินค้าหรือบริการกันแน่ครับพี่
สินค้าหรือบริการกันแน่บริการสิครับในโลกออนไลน์คืองานบริการทั้งหมดแต่สิ่งที่พี่เน้นกับลูกน้องคือพี่บอกลูกค้าว่าเราเป็นบริษัท call center ที่บังเอิญขายหวยเพราะฉะนั้นหน้าที่มึงคือดูแลลูกค้าให้ดีที่สุด
มีพนักงานด่าลูกค้าบ้างไหมพี่
มีแต่ร้องไห้รับโทรศัพท์แล้วก็ร้องไห้ลูกค้าด่าร้องไห้เลยเบาๆนะเบาๆนะลูกค้าผมก็มึงก็เบาๆกับลูกน้องกูบ้างนะสงสารมันนี่เอ้ยพี่น็อตแถมเรื่องมุมมองเรื่องการขายสังหาปังหน่อยในมุมพี่ไอ้แบงค์มา
พี่แบงค์พี่แบงค์
ไอ้แบงค์ไอ้แบงค์ไอ้แบงค์กูจะไปรู้ได้ยังไงเฮียกูขายหวยวันนั้นกูยังถามมึงอยู่เลยวันนั้นกูยังถามมึงอยู่เลยว่าคอนโดกูจะขายยังไงถ้ามึงทำธุรกิจแล้วตัวมึงยังไม่รู้ว่าธุรกิจมึงจะทำยังไงให้มันปังเลิกทำ
พี่น็อตเปิดทักสายดิพี่ด่าเขาซะหน่อยพี่
<laughs> อ่ะเปิดสายครับมาครับขายข้องใจโทรมาไม่ใช่
ใครจะกล้าโทรพี่
ช่วงโทรมาให้เชือด
สวัสดีครับ
ครับผม
พี่แบงค์
คุณอะไรครับ
คุณแบงค์ครับพี่
ใจใจใจว่ะ
คุณแบงค์อยากได้อะไรครับ
อยากอยากได้อีกสักดอกครับ
ดอกนี้เพื่อเตีย
โอ้ยคิดถึงคิดถึงไม่เจอแสนนาน
รอบหน้าบาร์ไหม
จัดไป
อ่าโอเคโอเคขอบคุณครับ
โทรมาโดนด่าเพิ่มเอ้ยสายซ้อนนี่สายซ้อน
ใส่ช้อนใส่ช้อนสวัสดีครับ
ครับผม
ครับคุณอะไรครับ
นบครับ
คุณนพมีอะไรมีอะไรจะคุยกับผมครับ
ก็คือผมอืมปีที่แล้วขายทำงานประจำเห็นขายออนไลน์น่าสนใจก็เลยลองมาขายออนไลน์ ขายพวกของมือสองอะครับ
ครับ
มีส่วนที่มันแตกต่างจากของทั่วไปก็คือคุณภาพมันไม่เท่ากันทุกอันหนึ่งเวลาซื้อมันต้องซื้อเหมา แล้วก็เวลาซื้อมันจะมีหัวกลางท้ายประมาณนี้ครับ ขายได้แต่หัวตัวกลางก็ออกยากหน่อยตัวหางก็คือต้องเอาไปโละหรือไม่ก็เคลียร์สต็อกไปเลย
การตลาดแบบสุ่มไปต่อครับ
ขายก็คือ Facebook อย่างเดียวกับ Instagram นิดหน่อย
ครับ
แต่พอพี่มาร์คเขาดุเดือดขึ้นเรื่อยๆครับ
ครับ
ถ้ามันก็เป็นเหมือนทุกคนยิง ad มันไม่มามาไม่ได้บ้างหรือบางทีก็ยิง ad ไปไม่ได้เลยเลยไอของที่เราซื้อในราคา rate ทั่วไปแต่มันเอาไปขายไม่ได้เพราะว่าทุกคนมันไม่ได้ต้องการของทั้งหมดที่เรามีผมก็เลยรู้สึกว่ามันจะไปต่อได้ยากก่อนหน้านี้มันจะตอบว่ายังลองไม่พอถึงจุดหนึ่งที่มันมันไม่ได้แล้วรู้แค่ว่าอย่างอื่นอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่อันนี้แต่อย่างอื่นก็ไม่ได้แปลว่าจะดีทุกคนที่ขายอย่างอื่นก็มีปัญหาในแบบฉบับของตัวเองไปหมด
ครับ ทีนี้จะถามอะไรผมเอ่ย
ตอนนี้ step แรกก็คือหาทุนก็คือขายของเอาทุนมาก่อนแต่ step ถัดไปเนี่ยผมยังตัดสินใจไม่ได้ว่าอะไรคืออันถัดไป
เรื่องแรกก่อน สินค้าของตัวคุณนพเองคุณนพยังไม่รู้เลยว่าคุณนพจะได้อะไรมาบ้าง ข้อสองจะระบายของเนี่ยคุณนพรู้อยู่แล้วว่าชั้นที่สองดีหน่อยกับไม่ดีเลยเนี่ยมันไม่ได้ทำกำไรแล้วมันติดลบด้วย
ครับ
แต่ก็ยังคิดลงไปเสี่ยงกับมัน ถ้าจะแก้ไขปัญหานี้คุณนพต้องคิดว่าสินค้าไอ้กรุ๊ปที่มันทำกำไรได้เนี่ยมันขายได้ด้วยตัวมันเอง หรือมันขายได้เพราะราคาถูก ถ้ามันขายได้ด้วยตัวมันเองก็เพิ่มราคาเพื่อที่ว่าจะทิ้งให้ของกากๆไปโดยที่ไม่ต้องเดือดร้อน แต่ถ้ามันขายไม่ได้ด้วยตัวมันเอง คุณนพต้องลองหาตลาดใหม่ที่ไม่ใช่การตลาดแบบสุ่ม ผมมองเนี่ยผมเข้าใจเลยนะว่าคุณนพเนี่ยเข้าสู่ตลาดนี้ด้วยการแบบมีคนแนะนำมาหรือไปเห็นใน Facebook หรืออะไรก็สักอย่างหนึ่งแล้วคิดว่ามันจะทำกำไรได้
ครับ
คุณนพลองหาลูกค้าก่อนสินค้าไหม สิ่งที่คุณนพทำตอนนี้คือไปหาสินค้ามาก่อน แล้วค่อยยิงแอดหาลูกค้า คุณนพลองเปลี่ยนความคิดไหม ไปหาลูกค้ามาก่อน ผมยกตัวอย่างตัวอย่างหนึ่งแล้วกัน ซึ่งเป็นธุรกิจที่ผมเองก็โดนเป็นเหยื่ออยู่ เขาเรียกธุรกิจ pre-order คนพวกนี้ไม่ต้องหาสินค้านะครับ เขาไปแค่ไปก๊อปรองเท้าสวยๆมาให้ผมดู
ครับ
แล้วผมตกลงว่าจะซื้อ เขาก็ไปสั่งจากต่างประเทศ แล้วก็ใช้กรรมวิธีของเขาเพื่อเอาเข้ามาแล้วก็ส่งให้ผม แล้วก็ทำกำไรได้ทีละสองสามหมื่นหรือหลักแสนเขามีลูกค้าอยู่ในมือแล้ว
ครับ
เขาถึงเสียเงินไปซื้อสินค้าแล้วมาขาย เวลาเราจะขายสินค้าเราควรมีลูกค้ารออยู่ก่อนครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณนพบอกว่าจะไปเปลี่ยนสินค้าแต่จะทำแบบเดิม ผลสุดท้ายมันก็เหมือนเดิมแหละครับ
เพราะว่าการยิง ad ก็คือมันก็ยิงไปหาลูกค้าสุ่มอยู่ดีต่อให้มีอัลกอริทึมการเลือกอะไร
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ยิงแอดไม่ใช่การยิงไปหาลูกค้าตรงครับ การยิง
ครับนั่นแหละครับ มันก็สุ่มอยู่
ลูกค้าตรงๆคือ เอส อี โอ หรือ Organic ครับ ลูกค้า search คำว่าถุงยางอนามัยไซส์ ห้าสิบหก นั่นหมายความว่าเขาต้องการถุงยางอนามัยไซส์ ห้าสิบหก จริงๆ แต่การยิง ad คือเขาเดินอยู่เฉยๆแล้วคุณไปขึ้นป้ายโฆษณา เขาเห็นแล้วเขาจะซื้อหรือไม่ซื้อ อยู่ที่อัลกอริทึมของ Facebook ถ้าคุณนพอยากซื้อ Sony เอช ดี ที วี สี่สิบ นิ้ว คุณนพจะ search หรือจะนั่งรอแล้วก็ให้ Facebook มันแสดงโฆษณาขึ้นมาครับ
search ใน Shopee ครับ
นั่นแหละครับ ความต้องการของลูกค้า
พอจบปัญหาเรื่องการที่ลูกค้าค้นหา ถ้าไปใน Shopee มันก็จะเป็นเรื่องราคา ราคาที่เราจะขายมันมีคนขายถูกกว่า กว่าที่เราจะไปซื้อมาขาย
เพราะฉะนั้นเราถ้าเราไม่มีจุดแข็งที่มันดีกว่าเขาเราก็ควรเลิกครับ ถ้าเราสู้เขาไม่ได้ มันอาจจะผิดทาง ถ้าผิดทางเราก็แค่ยอมรับแล้วก็เริ่มใหม่
พี่น็อตมีอะไรแนะนำ
หนึ่งอย่าขายสินค้าที่ไม่มีความต้องการ อย่าไปเอาสินค้ามาถือไว้ก่อน แล้วก็ไปหาลูกค้าว่างั้นเถอะ สมมุติว่าพี่อยู่ในซ่องอ่ะ แล้วพี่ไม่มีถุงยางเนี่ย ใครก็ได้สักคนหนึ่งเนี่ย มาเสนอขายถุงยางพี่ สามพัน บาท แล้วพี่มีเงินพี่จะซื้อไหม
ถ้าจังหวะนั้นแล้วถ้าอะไรก็ต้องเอาแล้วครับ
ใช่ไง จงขายถุงยางให้คนเงียน
ครับ
เงียนเว้ยเงียน
ถุงยาง
เป็น
สมมติว่าพี่มีถุงยางไซส์ห้าสิบเก้าแล้วพี่มาขายผมผมก็ไม่ซื้อนะ
ไอเดียที่ดี
เพราะผมห้าสิบหก
เป็นการตอบคำถามที่ พี อาร์ มากเลย
นี่ไงนะการตลาด
โอ้
ได้ครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ ไปต่อนะพี่ ไปต่อ แค่เปลี่ยนวิธีคิด
ได้ครับผม ขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณครับ เราปิดสายก่อนดีกว่าฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวมันจะเลยถุงยางไป ต้องขอบคุณสายที่โทรเข้ามา ช่วยขยี้ ผมถึงบอกว่าครูจะดีอยู่ที่ศิษย์ ไม่กล้าขึ้นเป็นครูหรอก แต่จะเปรียบเทียบว่าประโยชน์มันจะได้จากคนถาม โอเคนะฮะ วันนี้ก็ครบถ้วนกระบวนความนะฮะ มีหมูไม่ให้เราเชื่ออีก
เจ็บแค้นเคืองโกรธโทษฉันใหญ่
จุกไปหลายดอกแล้ววันนี้
ครั้งหน้านะฮะ จะมีใครไหมเราเชื่ออีกนะฮะ
เขาหน้าตากล้องเอาไปไหนแล้ว
ไม่อยู่แล้วคราวที่แล้วแบบคุยเรื่องการตลาด marketing กูกลับบ้าน
เขาอยู่ข้างนอกพี่
มึงกลับบ้านก่อน กูเอาไปถาม
อ๋อใช่
เถียงทำเหี้ยอะไร มึงดูนี่เขาเจ็ดร้อยล้านนี่เขายอมมาให้กูค่อนเคาะถากถางเสียสี
ด่า
เพราะเขาอยากได้ความรู้ พวกมึงอยู่กูทุกวัน แต่เด็กพวกนี้เก่ง แต่ตอนนี้มันจะมีคนที่รับผิดชอบแทนมัน เมื่อไหร่ก็ตามที่ไม่มี มันจะเก่ง ต้องไล่มันออกอยู่ที่อื่นเก่ง จริง ไล่มันออกอยู่ที่อื่นมันเก่งเลยนะ โอเคครับ ก่อนที่เราจะไล่ลูกน้องออกก็ขอจบกันแค่นี้นะ ขอให้ไลฟ์นี้มีประโยชน์นะฮะ คือถ้าไม่ได้มีประโยชน์เรื่อง marketing ก็สนุกแล้วกันเราคุยกัน
นี่ฮะ
ครับ สวัสดีครับ
ครับขอบคุณพี่นอทด้วยนะครับขอบคุณมากเลยพี่วันนี้
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ